สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับว่าอดีตคนเสื้อแดงชี้รวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่มีปัญหา เผยได้โควต้าสองรัฐมนตรีว่าการกับรัฐมนตรีช่วยอีกสอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิก ซึ่งเป็นประธานกลุ่มรวมใจรักชาติได้เดินทางไปทำธุระส่วนตัวที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะครับ ยศวริศเนี่ยบอกว่าเดิมเนี่ย ผมเคยเป็นคนเสื้อแดงมาก่อนแต่ตอนนี้ผมย้ายมาสังกัดกับพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะครับ ผมไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคเนื่องจากว่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปสิบปี ผมขอพูดในฐานะที่ผมเคยเป็นคนเสื้อแดงมาก่อนก็แล้วกันนะครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทยจะจับมือร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะเคยปราศัยเอาไว้ว่าจะปิดสวิตช์สามปอและจะไม่ร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐก็ตาม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขมันเปลี่ยนไปแล้ว พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเคยมีลุงตู่ ก็ลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติไปแล้วนะครับ เหลือแต่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและก็กรรมการบริหารพรรคเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยจะรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะตกเป็นที่คลางแคลงหัวใจของคนเสื้อแดงบ้างเพราะว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขาอาจจะคิดนะครับ ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะเป็นมรดกตกทอดของสามปอหรือว่าระบอบประยุทธ์หรือเปล่า ผมยืนยันอย่างนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยวางมือจากการเมืองไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับพรรครวมไทยสร้างชาติอีกแล้ว การมารวมกันเพื่อตั้งรัฐบาลเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยอาจจะเจอปัญหาบ้าง แต่ของพรรครวมไทยสร้างชาติเราไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับพรรคเพื่อไทยอาจจะมีปัญหากับพี่น้องประชาชนฝ่ายแดงที่เคยเป็นผู้สนับสนุนพรรค ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาความขัดแย้งกันพอสมควร เพราะว่ามีทั้งแดงที่สุดโต่งเชียร์พรรคเพื่อไทยแต่พอเห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะมารวมกับพรรคภูมิใจไทยมารวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือว่ารวมกับพรรคพลังประชารัฐพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย ก็จะเป็นความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องเสื้อแดงส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมองกันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ คือถ้าต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป เราก็ต้องลืมสิ่งเหล่านี้ซะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตรง ซึ่งจะต้องนำมาพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนี่ผมพูดในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นกองเชียร์ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ส่วนประเด็นที่บอกว่าทั้งสองพรรคเคยเป็นคู่ขัดแย้งกันมาก่อนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ที่ทางพรรคเพื่อไทยว่าจะแบ่งสรรตำแหน่งให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติในตำแหน่งอะไรบ้าง ในกระทรวงอะไรบ้างก็ต่างคนต่างทำงานกันไปครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนกระทรวงใดที่พรรครวมไทยสร้างชาติต้องการจะดูเป็นพิเศษเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่ทราบครับ แต่ผมก็เชื่อว่าคนในพรรคเนี่ยสามารถทำงานได้หมดนั่นแหละครับซึ่งเท่าที่ผมทราบตอนนี้เนี่ยทางพรรคได้รัฐมนตรีว่าการสองตำแหน่ง กับรัฐมนตรีช่วยอีกสองตำแหน่งนะครับ